กิจกรรมความเพียรสำหรับไหว้ครูหกแปด วันที่ห้า ครั้งที่สาม ข้าพเจ้านายชัยรัตน์ ชันติกุล ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Iminā sakkārena buddhaṃ pūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ pūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā.
นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโม ธัมโมเมสรณังวนังเอเตนะ สัจจวัญจนะ โสติเมโหตุสัพพ ถานัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวนังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพถา เอเมสุตังเอกังสมะ ยังภวัตภควาสักเก สุวิหารติ กปิลวันตุสมิงมหาเว วเนมหตาภิกขุสักเคนะ รัตติ รัตถิงปัจจมันเตหิภิกขุส เตหิสัพ เพหเวอระหันเตหิ สัทหิจักโกโลกธาตุ เทวตา เยพุยเยนะสันนิปติตาโหติภควันตัง ทัสนายะภิกขุสังคัจจะ อะทะโขจะนุนนังสุทธาวะสกานิกายังเทวนังเอตถะโหสิอายังโขภควาสเกสุวิหารติกปิละวัตถุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังคเน สัตถิงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพวะอรหันเตหิ ทะสหิจะจโลกธาหุติเทวตาเยพุยานะสันติปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆจะ ยันนูนะยะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะ อุปสังกมิตวาภควันโตสันติเกปัจจกคถา ปาเสยยามติ อัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะภะละวาปุริโสสัมมจิตังวาพหัง ปาสาเลยะปสาลิตังวาพหังสมอิเจยะเอ วะเมวะสุทาวเสสุเทเวสุอันตระหิตาภควโตปุระโตปะ ปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเตตวาเอกมันตังอัต ถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถัง อภาสิมหาสโมมโย ปวนัสสมิงเทวกายาสมคตาอะคะคันตมังอิมังธัมมังสมยัง ทักษิตาเยวะอปะราชิตะสัน สังคณติ อัทโขอะอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอาคาภาสิ ตัตละภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะ มะกังสุสารถีวะเนตนิคะเทวะอิริยานิ ลักขันติปฏิตาติ อัทโขอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังอภาสิเชตวา ขีลังเชวตวาปริคังอิทธกิลังโขหัจจมะเม ชาเตจารันติสุทาวิมาลาจักขุมตะสุทันตาสุสูนาคาติ อัทโขอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทัง อภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเตนะเต คะมิสสันติอปายภูมิงปหายะมานุสังเต ทัง เทวกายังปริปุเรนสันติตีอัตโขภควาภุภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโส โลกธาตุสุเทวตังสันติปติตาโหติ ตถาคถังทัสนายะภิกขุสังสังฆจเยปิเตภิกขเวอเหสุง อติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตปิติภควันตาตังเอตปะระไมมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตะละติหิเยปิเตภิกขเวภวิสสันติอนาคตมันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเยสัพพทาปิไมหังเอตะละหิอาจิจิกสามิภิกขเว เทวกายนังนามามิมิกยังมิขสิมิขเวเทวกายนังนามานิเทสิสิตมามิภิกขเวเทวกายนังนามานิตังสุนาทถาทุกัง มนะสิก โลทะภาสิสถามิติเอวัมภัม พันเตติโกเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควาเอตะภัททโวจะ สิโลกะมุมานุกัสมิงยัตถะภุมพาทสันติตาเยสิตาสิริคัพพลัง ปหิตตาสมาหิตาปุถูสิหาวะ สันลีนาโล มหังสาภิสัมพุโน โอทาตมานะสาสุทาทาวิปัสสนมานาวิลาวิโยปจะสเตยัตตวา วเนกาปิละวันตเวตโตอามัญญติสตถาสาวเกสาวเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชนาทวิขโวเตจะอปัปปะ มะกะลุงสุตวาพุสวาสาสนังเตสัมปตุ ละหุงญาณัง อมนุสานาทัสนังอเบเกสมะมันทังคุงสหัสสังอัทสันตลิงสตะเอเกสหัสสานังอะมะมุตรานะมันทสุงอเปเกนัตตะมังคะขุงทิสาสภาปกาอหุงทัจจะสภาอมิอปิญญา ยะวะขังวะวัคคิตวานะจักสุจักขุมาตโตอามันตติสตถาสวเกส สาสเนระเตเทวกายาอภิกกันตาเตวิชานะทะภิกขโว เยโวหังกิตายิสมามิกิลาหิอนุปุสสภโส สัตตะสหัสวาวยัคคาอุมภุมภามะภุมภากาปิละวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสันสิโนโมนะทะมานาอภิกามุงวิกุณังสมิตังวนัง ชะสะหัสสาเหมวตายขานานัทวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสันติโนโมทะมานาอภิกามุงวิกุณังสมิติงวนังสาตากีลาติตาทัตหายคานันตะตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสันสิโนโมทะมานาอภิกามุงวิกุณังสมิตังวนังเอเจเต โสละสะสหัสสายขาตานตะวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวนะมันโตยสันสิโนโมทะมานาอภิกามุงวิกินังวกินังวนัง เวสสามิตาปัจจสตายขานานัตตวัติโนอิทิมันโตอุติมันโตวนะวันโตยะสันสิโนโมทะมานาภะเกอภิกามุงวิกุณังสมิตังวนังกุมพิโลราชาไขโขเวปุตตตานิเวสนังปิญญโยนันตตะสหัสสัง ยะขานังปะ ยิรุลุปาสติกุมภมิพิโลละราชคะคิโขโสปาคาสิมิติงวนังปุริมัจจทิสังราชาทัตรัตโถปัสสตติ คันธัมพานังอธิปติมหาราชายสันติโสปะปุตตาปิตสะภะโออิทธินามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสันติโนโมทมานาอภิกามุงวิปินังสมิตังวนังทิทักษิณาจัตทิสาราชาวิรุณ โหทัตตัปปะปะสาสติกุมภานังอธิปติมหาราชายะสันติโสปุตตาปิตตะภาโวอิทธิมานามา มหัตถภาทลาอิทิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยะ สันสิโน โมทมานาอิ อภิกามุงภุกินัง สามิตังอวนัง ปัญชิมัจฉทิสังราชาวิรุณปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายะสันสิโสปุตตปิตตะภโวอิทินามามหันตลาอิทิมันโตยุติมันโตวนัตโนยัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิตังติงวนังอุตรัตทิสาราชากุเวโลตปสาติ ยะขานังปฏิปติมหาราชายสันติโสปุตตาปิตตะมหาพะหาโวอิทิมามามะพระลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสันติโนโตโมทมานาภิกามุงภินังสมิติงวนังปุริมาทิสังทตะละโถทักสิเนนะวิรุณขโกปัญจิเมนะวิรุณปักโขกุเวโลอุตลังทิสังจตโลเตมหาราชาตมันตาจตุโลทิสา ทันทันละมานาอัตตะถังสุเวนะวเนกาปิละวัฏเว เตสังมะยะเววิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสถามายากุเกตุเตนเวเวเตนทุวิภู จะวิภูโตสหจันทโนกามะเส ตะโถจะกินทุมันทุนิมันทุจะปะ นาโถ โอปะมันโยจะเทวสุโตจะมาตะตะสิจิตเสตะสิเสโนจะคันทโพ นะโลราชายะ ชะ โนสะโพ อาคูปัสสิโขจะเว ติมพลูสุริยวัญชะสาเอเต จัญญจะราชาโนคันธภาสหรา ชุพิโมนะ โมท มานาอภิกามุงภิกุนังสุติสุมิติงวนัง อัฏฐา คูนาภาสานาคาเวสาลา สหัตตัจจะชกากัมพสัทธตลูอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาตะรัฐาจะอาคูนา คายสันติโนเอลาวันโนมหานาโคโสปะขะสมิติงวนัง เยนาคะลาเชสหสาห รันติทิพพิชา ปักขิวิสุทกจักคูเวหายสาเต วนังมัชฌปันตาจิตราสุปัตนาอิติตเสมานานามัง อภยันตทานะคาราชานะมาสิสุปันนโตเคมะ มะกาสิพุทโธ สันหาสิวาจาหิอุปวหยันตานาคาสุปันนาสารณะมะกะกังสุพุทธัง ชีจิตวรชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภะตะโล วาสัสสเสเตอิทิมันโตชะสันสิโนกาลคัญชามหา พิสมา อสุราทานเวขสา เวปจิติสุจิติจะปะหาลาโทนะมูจิสหสตจะภะ ริปุตตานัง สัพเพเวโรจะนามากานัตติวาปหิงเสนะ ลาหุพันตะมูปาขะมุงสัมมโยธานิ พันทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะ เทวาปะทวีจะเตโชวาโย ตถาคมุง วรุณาวรุณาเทวา โสโมจะยสาสหเมตกรุณากายิกาอาคูเทวายะสันสิโนเททเสเตทัสสาทากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยะสันสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง เวนทูจวาเทวะสห ลีจะอสมาจะทุเวยมาจะทันสุสูปนิสาเท วาจะทมาคูภิกุณ พิปุลักขิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุลักขิตา นางคตานิปุลักขิตวาอาคูมัทวาลาหกาวสูนางวัสโวเสทโถสกโกปะขะมุนินปุรินทโท ทะเสเตเตทัสสทากายาสัพเพนานัตนะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสันสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกุนังสมิตังวนัง อาทาคูสถะภูเทวา ชะละมัคคิลิสขาขาขาลิวะอาลิตะทะกาจะโลชาจะอุปมา บุพพะบุปผนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสุเรยะยะรุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโน ทะเสเตทัสสาทากายาสเพนานันตมิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสันติโน โมทามานะอภิมุงภิกขุนังสมิทังวนัง สมนามหาสมนา มานุสามานุสตมาคิฏฐาพุทูติกาอาคูอาคูนโมปะทูสิกาอาอาทาคูอะหะระโยเทวายเยจโลหิตวาสิ สิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวยันสิโน ทัสเสเตทัสสาทากายาสเพนานันตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสันติโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังสุกะกากะลูมหาอรุณาอาคูเวคะนสาสหโอหะทาตตนาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณา สัทธามันตาหาลคาชามิสกาจะยะสันทิโน ทะนายัง คถาปะชุนชุนโนโยทิสาพระอภิวัสติเท ทัสเสเตทัสสาทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวนะวันโตวยันยสันสิโนโมทมานาภิกามุงวิกุนังอสมิติงวนัง เอมิอิยาตุสิตายมากันทรายะจะยะสันสิโนสัพพิตกาละมาเสทถาโชตินามาจะ อาสวานิมนะละติโนอาคูอาถาคูปรินิมติตา ทัสเสตาทัสสิทากายาสัพเพนานันตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสันติโนโมทะมานาอิภิกามุงภิกุนังสมิตังวนัง สัน ทะ เถเต ทวิ นิกายาสัพเพนะ นันตะ วันนิโนนามันวะเยนะ อา คันชุงสะเยเยจะชะสถิตาสทาปะวุตตะ ชาติมังคีลังโอคะตินนะนะมะนาสวัง ทักเค โมคะตลังนาคังจัทวังอาติตาติตัง สุพรัมมาปรมังโขจะปุตตาอิทิมันโตสหสังนังกุมารโลติโสจะโสบาขะสมิตังวนังสหัสพรัมมโลกานัง มหาพรัมม มาภิติตถติอุปมันโยอุปปโนชุติ มันโต พิสมกายโยยะสันสิโสเททะเสตถะอิสะ สลาอาคูปัจจกวสปันติโน เตสัญจะมัจจะ โตอาคาหริโตปริวริโต เตสัพพาอภิ กันเตสินเทเทวะสพัมมะเกมลาเสนาอภิกามิมิปันสะกันทัสสะมันอิยัง เอทะหัน ทะพันธะ ลาเคนะพันธมันทุโว สมันตาปริวเลทะมะโว มุชจินทะโค จิจัง อิทิมันทะมหาเสโนกันทะเสนังอะ เบสยังปานิ นาตลามหันจะ จะลังกะวาละ กะวานะเพละตัง ชะ ยะถาปาวุสโกเมโขธนยันโตสะวิชุโกตถาโสปุจจวันตติ สังกุโธอสายวเส จะสภาอภิชญาวะวังวิตวาจักจุมาตโตอามันตติตถาสาวเกสาสเนระเต มารเสนาอภิ กันตาเตวิ ชา นาถภิกขโบ เตจะอันตะปะมะละมะกะลุงสัตวาพุทธัสสะสาสนัง วิตลาเขหิปะกามุง เนสังโลมัมปิอิชะยุงสัพเพวิชสัสสขามาพยาติตายะสันสิโนโมทันติสห ภูเตหิสวเกเต ชะเนสุตตาติ